สำหรับใครที่อยากเล่น Airi patch ใหม่แล้วกันนะครับผมจะเล่นเป็นแนวทางนะครับ
เราบวกคุ้มแล้วอย่างเงี้ย
วิ่งมาอยู่เหมือนกัน
เข้าเทลโดนเข้าเทลโดน
ผมวิ่งมาอยู่มาแล้ว
เอาใช้ช็อตได้ว่าไงวะ
เฮ้ย
เบาแล้วไงก็ใช้ skill play ทดแทนไปดิ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับต้องบอกว่าช่องผมเนี่ยไม่ได้ทำ Airi มานานมากเป็นแบบห่างหายอะสำหรับใครที่อยากเล่น Airi patch ใหม่แล้วกันนะครับผมจะเล่นเป็นแนวทางนะครับต้องบอกเลยว่า Airi เนี่ย patch 2 patch ที่แล้วใช่ไหมมันมามากมันเก่งอะคือมันเก่งมากแล้วมันก็ถูก nerf ไปนะครับโดยที่แบบลบ nerf damage มันไปนะครับ Airi อ่อนลงจากที่มันเก่งๆลงเยอะนะครับแต่ยังเล่นได้อยู่นะครับตอนนี้ item Airi นะครับใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับคุณก๊อปไปเลยเซตนี้แต่เอาทอยไว้ทำไมทอยไว้สำหรับตัวโดน mage burst ครับหรือว่าโดน mage poke ระหว่างที่เราปาดาวกระจายหรือว่าเล่นกับ skill dash skill passive เราอะไรเงี้ยทอยจะช่วยกันตรงนั้นได้ครับสไตล์การเล่น Airi ครับผมต้องบอกเลยว่า patch นี้เนี่ยมันจะต้องต้นเกมฟาร์ม trade กับฮีโร่ได้นะครับพยายามให้เราชนะนะครับเพราะว่าเรามีดูดเลือดนะครับผมพอเราถึง timing เจ้าเฟเรทูสเนี่ยเราก็จะเริ่มไล่ฆ่าแล้วดังนั้นสไตล์การเล่นก็ต้องแบบว่าห้ามใจตัวเองหน่อยอย่าพยายามหิวจนกระทั่งได้ฟิเลทูสนะครับมารอดูกันว่ามันจะ peak ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดู rune กับพลังแฝงก่อนเลยนะครับพลังแฝงนะครับผมใช้เป็น Curse of Death นะครับผมแล้วก็ใช้เป็น Orb นะครับระหว่าง 5 นาทีเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับแล้วก็เราสามารถถือไปจนถึง late game ได้เอาไว้หลบ skill สำคัญสำคัญได้นะครับ rune ของเจ้า Airi พิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็น true damage เราเลยใช้แบบว่าเจ้าสอดมาช่วยนะครับ ก็จะเป็น damage 57 นะครับผมเจาะเกราะ 64 แล้วความเร็วขึ้นที่ 10% นะครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้ผมหน่อยนะครับผมก็หวังว่ามีแนวทางในการเล่น Airi มากขึ้นนะครับหรือว่าใครที่เล่นไม่เป็นก็เผื่อจะเก่งขึ้นแล้วกันนะครับไปครับไปชมคลิปกัน ถ้าเกิดทำไม่ได้นะ
เงินเท่า เงินเท่ามีสิบไม่ไหววะ
เฮ้ยไอ้นี่มันเต้นใส่กูว่ะ
<chuckles>
ไอ้อ้ำเนี่ย เต้นใส่กูไหมวะ ถ้าเจอล็อกซี่นะ ค่อยๆนวดไปฮะ เรา ตัวเรากับล็อกซี่เนี่ยเราสู้ยากนะครับ
เมื่อกี้ป่ามาจบไหนวะ
ไม่เห็นไม่รู้เลย
นี่เห็นไหมเจอล็อกซี่นี่เขาได้เปรียบครับก่อนเขาสี่
มีตันให้
ป่าจบล่างเหรอ
เมื่อกี้คือเทลแม่งยืนนิ่งๆเลยนะไอ้เหี้ย ว่ามันไม่น่ายากนะ
เอาละ
ไอ้สัส
เฮ้ย 0-1เหรอเปิดตัวได้สวยไม่เป็นไร ล็อกซี่หา
ป่าอยู่ไหนนะป่าล่างใช่ไหม
เล่าล่างนะเล่าล่าง เราต้องเอามังกรนะ
โอเค
ไอทุเรนเจ็บมาก
โอ้ยกูสอนเราไปเชิงนึงอะ วาเคลี่เพื่อนผมเอง ไม่สอนกลับว่ะ
วิ่งไปอยู่
ถ้ามาผมบวกนะ
คิกซี่เราอยู่กลาง เอ้ยโลมันอยู่กลางตรงนี้เล่นได้อยู่
อ้าว
โดดออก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  เขาเรียกว่า standby รอไอ้นี่ทำอะไรครับเนี่ย
โอ้
ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าความพยายามให้10นะครับความสำเร็จ0
ห่างกันน้องไม่มีฉัน
เติมเลือดเต็มไม่ต้องกลับบ้าน <laughs> ขับใจมากขับใจมาก
เทลโผล่บนล่าสุดป่าอยู่บนโอเคพอแล้ว
ล็อกซี่ไม่มีฟิกครับ สวยครับอันนี้คือการกักนะครับ ไม่ได้วะ
เอ้ยไอเทลวันติแล้วนะวะ
ไม่ได้วะ
ผมไม่รอดผมรอดผมรอดชิวชิวชิว
ฟิกขึ้นมา ฟิกวิ่งได้เลย
เฮ้ย ฮีนี่มันเซฟฟิตอันดับหนึ่ง ล็อกซี่มีจับนะฮะเราต้องระวังนะ เห็นไหมครับผมไม่ค่อยทำอะไรนะ ผมตอดฟาร์มตอดฟาร์ม
บนไม่ไหวบอกนะ จะทำล่างเรื่อยๆก่อน
ไหวอยู่ไหวอยู่
อุ้ย
กลางเยอะไปกลางเยอะไป
ผมลงล่างครับ
ไอ้บนเคลียร์ก่อน
โอเคล็อกซี่ไม่มีจับนะแต่กำลังจะมี
บนยกเคลียร์ บนยกเคลียร์แล้วเอ้ยมันอยู่บนสามแล้วก็แอลซ้ายตัวหนึ่งล่างตัวเดียวนะ
จับไปแล้วจับไปแล้ว
ได้แค่นี้แหละ ไปมาใส่มา โอ้แล้วดูคลิปผมดิโคตรรักดีเลย
เอานก บนเยอะมากอะระวัง
สบายอยู่สบายอยู่มีซิปมีซิปไม่กับซิป
เอามังกรนะพี่มิกผมไล่เฉย
ได้ ซุ่มโชว์ครับอันนี้คือช็อตโชว์ของเรานะได้เวลาแล้ว
เอ้ยมันจะปิดหมดเลย
มีใครมาโอ้โหเฮียเพื่อนเราไม่น่าพร้อมว่ะ
เจมส์ไกด์ถอยมาเจมส์ไกด์ถอยมา คิซี่มันจอดไม่ได้แล้วเรารอรัด
เข้าใจปะ ไม่ได้ว่ะที่เบาจัดเฮีย
ไม่ได้แต่หมดแล้ว
ได้มาได้มาได้มาตัว
หมดแล้วว่ะหมดก๊อกไปแล้วว่ะ คือแบบมัน regen เลือดสู้ไง
อืม
แล้วกูก็เบาด้วย
เฮ้ยได้กลางพี่คุ้มคุ้ม เราบวกคุ้มแล้วอย่างเงี้ย
何？お前はもう死んでいる。
เอาใช้ช็อตได้ว่าไงวะ
เฮ้ย
เบาแล้วไงก็ใช้ skill play ทดแทนไปดิ
คุณพระช่วย ให้ตายเหอะเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
โอ้โห
stack ฮีโร่บวก5 stack ท่ายากบวก10นี่หว่า
เออเบาว่าไงก็ skill play ทดแทนไปดิ
I may soar through the air, but I'll always return to the sea.
เนี่ย skill play ทดแทนไปดิโอ้โหจบเขาเสีย flick
ได้บนได้บน
Fall like ocean waves.
เสื้อตีดักหน่อย
เออไปดิอลิสไล่วะ โอ้โหชีวิตตัวนี้มันไม่ธรรมดาวะ
เติมเลือดฮะแวะเติมเลือดโอเค
เอาเรื่องติดแล้วพี่ โชว์ดิ เออ ล่าสุดเทลมันอยู่บน
เอาละครับความเก่งของเราเริ่มแพงแล้วครับ
ไหน
For the sea.
มันจะแบบว่าค่อยๆเก่งนะครับ
เริ่มมาละเริ่มมาละ
The leader of the Cloud Tops is a good marksman, but I won't be beaten.
มีด้านล่างให้ไปเล่นบนไปรอโซนบนเลย
โอเค
ผมออกทอยเลยนะผมเล่นยืนก่อนแล้วค่อยไปยืน damage ที่หลัง
The leader of the Cloud Tops is a good marksman, but I won't be beaten.
ระดับตัวกูดี
เอ้ยมันเสียเยอะมากเลยขึ้นมาปิดดิ
มาปิดแล้วมาปิดอยู่มาปิดอยู่เนี่ย
มาเร็วเอ้ยสิบมึงเล่นให้กูดิ
สั่งสอนมาหน่อยสั่งสอนมาหน่อย
The wonder of the ocean cutting
ไอ้เหี้ยมีใครขวาตัวนึงนี่ไงเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยรู้จักตาทิพย์ป่ะไอ้สัตว์
ให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไป
ไปเลยถ้าพี่จะฆ่าพี่ฆ่าเลย
ให้มันวิ่งไป
<laughs> โอเคเออร์โลนะครับวิธีการจับเออร์โลนะผมต้องรอเขาโดดนะครับ รออย่างนี้นะฮะ
The deep sea. The deep sea.
แล้วค่อยๆเล่น
สิบโอ้โหไอ้เหี้ย
จะบอกสิผมไม่โดน
รออะไรอ่ะเพื่อน
The sea will take your body.
ทะลุ
ไม่สนใจ
อยากเอาดาร์กว่ะ
ไม่สนใจทั้งนั้น
I may soar through the air,
เล่ลีนี่ อย่าพยายามใจร้อน
but I'll always return to the
อีกนิดเดียวครับ
เอลไม่
sea.
ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วครับอันนี้ล่างเราได้เปรียบ
ได้คุม เอลซ้ายมี เอลซ้ายมีด็อกซี่คุมอ่ะ
อ่าฮะ
The ocean is a for the sea.
โดนไหมเดี๋ยวได้ ฟิลิทูแล้วได้ฟิลิทูแล้ว
No one
แทงกันหน่อย
ตาม
harms.
ได้ป่ะ
มาตามมาต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น
โอ้ไม่ตาย
I rise with the moon.
มีตัวไหนเนี่ย
The ocean needs
บน skill ทุกอย่างเลย4ตัวแม่งใจใส่หมดแล้ว
For the sea.
โอ้ย
เอา dark เอา dark เอา dark มันนี่มันนี่ เดี๋ยวตี dark รอนะมาช่วยด้วย
เออ กูเสียสละ
Ocean's power moves within me.
แต่
เล่นล่างปะ
ได้อยู่นะ
เล่นกลางเหรอ
ก็ไม่น่าเล่นพี่มิกน่าจะโฉย
<laughs> ข้าเล็งว่าล้อหลอกแผนเราเป็นอย่างนี้นะฮะเมื่อเซฟิสโดนเมื่อไหร่แล้วเราค่อยฆ่าเทลนะครับเราจะให้เซฟิสเป็นตัวรอด
The tide moves with
วิ่งมาอยู่เหมือนกัน
เข้าเทลโดนเข้าเทลโดน อาลิสคุง
ผมวิ่งมาอยู่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย easy ปะเนี่ย ฮะ
มันเจ็บมันเจ็บ
ให้โอกาสปะเนี่ยต้องให้โอกาสปะเนี่ย
<laughs>
เสียงไปอย่างเงี้ย จุกอะจุกอะ ตอนนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นไอรินะครับคู่ต่อสู้อยู่ประมาณ150ดาวนะครับถึงเกือบถึง200ดาวนะครับวิธีการเล่นไอริเนี่ยมันจะต้องใจเย็นๆรอ timing อันนี้เป็นสไตล์การเล่นไอริที่ผมถือว่าก็ใช้ได้นะครับเพราะว่า ไอริก็เป็นตัวละครที่รีบร้อนไม่ได้ต้องค่อยๆนวด ต้นเกมนะครับพวกคุณเนี่ยพยายามแบบ ฟาร์มให้ได้มากที่สุดจังหวะที่เราเล่นใช่ไหมเราจะต้องค่อยๆจุกไปเรื่อยๆค่อยๆจุกค่อยๆนวดค่อยๆจุกค่อยๆค่อยๆนวดเมื่อไหร่ที่เราตายเราจะเสีย timing ฟาร์มด้วยนะครับต้องระวังด้วยนะครับประมาณนี้แหละพอได้เฟลทูธเราจะฟาร์มจนโอ้โหเพราะว่าของมันนานมากเราใช้ของ3ชิ้นใช่ปะไม่นับรองเท้านะก็ ตัด heal โอมิอาร์มแล้วก็เฟลทูธพอเราได้เฟลทูธนะครับเราก็จะเริ่มไล่ฆ่าพวก carry หรือว่า mage นะครับถ้าเรามี timing แบบว่า ถ้ามองแล้วมัน damage ถึงเราก็ค่อยๆปิดตัวหน้านะแล้วก็หนีไปฟาร์มพยายามเล่นแบบนี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปเลยทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ